มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน โอ้ยกับข้าวมื้อนี้ก็บ่ได้มีอีหยังหลายเนาะ อันบักเฒ่าอยู่เฮือนนะ ให้ไปหาอยู่หากิน ก็ได้ปลาตัวน้อยๆมาสู่กินมึงไง อันให้ไปซื้อ เส้นข้าวปุ้นก็ได้มาซ้ำนี่ ไผสิไปอิ่มเนาะงึดหลายเนาะโอ้ย เว้าอีหยังบ่เคยได้ดังใจบอกไปเฮ็ดอันนึงกลับไปเฮ็ดอันสองพุ่นโอ้ย เดี๋ยวเฮามากิน จักหายหัวไปทางใดดอกมื้อนี่ยังบ่ได้เห็นอยู่ ไปหาขอเลขทางใดบุนี่ไปหาขูดเลขทางใดบุอันบักเฒ่าอยู่เฮือนน่ะนะ ใส่กระยาหัวมันเถอะ หิวแล้วกินดีกว่าเอาข้าวมันก็บ่นึ่งไว้ให้บาทที่นี่โอ้ยบ่มีหดข้าวสิกินกับ โอ้ยเงึดหลาย มีหยังก็กินซ้ำนั่นล่ะ มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อกลับมาหอดเฮือนย่ำได้ละมึง จักแล่นไปใส่ บอกให้ไปตกปลาก็ได้ปลาตัวน้อยๆมา จ้ากไปตกก็ท่าใด ไปหาผู้อื่นไปตักไปตกมานะสมาได้มีตัวใหญ่ๆทอเพีย มาทาบักเฒ่าอยู่เฮือนไปเนี่ยนะเดี๋ยวโตซ้ำนี่ล่ะ ท่านที่สิได้ มาแกง มาเฮ็ดแปะสะมาย่างตัวใหญ่ ก็ได้นี่ได้ปลาซิวหน่อยมา เงินหลาย ข้าวปุ้นบอกให้ไปซื้อข้าวปุ้นก็ได้น้อยเดียวหนึ่งหมดตลาดไม่มีสำนีบ้าง ตากไปทางใด โอ้ยหนวดไง อุ่นสงสัยสิไปอยู่ต้นไม้ต้นใดบุ <coughs> บ่มีหยังหาแต่ขอเลขขอเบอร์ บ่ได้หรอมาบีบแต่เป๊กๆปากๆนี่ บ่ไปน้ำดอก กินข้าวอยู่ ไปโลด อืม อืมรวมรวมอัน มีคนมาส่งบักเฒ่า ฉันแต่รถเล็กๆองหนึ่งค่ะ มึงเด้อมึงเด้อถ้ากลับมาหอดนี่ บ่ได้หยังติดไม้ติดมือมา ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินละว่าง ไปหาเรียนหาเที่ยวมึงนะ ใส่เวียกขี้ข้านขี้ข้าน เนาะ กินข้าวถ่า
โอ้ ขอเลขขอเบอร์คนจม จะรวยจักเทีย มาขอเลขขอเบอร์ โอ้ เลยสิรวยจักเทียเนาะให้ในเด้อเบอร์ เจ้าพ่อกฐินเอ้ย อีเฒ่าอยู่บ้านจมหนีมาเด้นี่ บ่หุงข้าวหุงปลา บ่เฮ็ดหยังแล้ว จอบเอาแต่เบอร์เนาะ แต่เบอร์แต่หวยแต่เลขนี่แหล้ว โอ้ย เอาเบอร์พี่น้องเอาเลขเอาเลข เอาเลข ที่เด็ดที่เด็ด โอ้ย ให้ในเด้อปู่ย่าเอ้ย หนักน้ำผง ผงใส่เลข อืม ขอให้ถือเด้อให้รวยเด้ออีเฒ่าอยู่บ้านมันสิบ่ได้จมให้ งวดนี้เป้ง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 เด้อเจ้าพ่อกฐินเอ้ย โอ้ยเอาเราเฝ้าเมียก่อน อ๋อถูกไป เก็บของพี่น้องเก็บของ เมื่อบ้าน ไปแล้ว
ไปใส่มาบักเฒ่า คือมื้อเช้ามาจักแลน อันนี้หนานี้ตาไปใส่บ่บอกบ่กล่าวกันไปใส่มานี่บอกกันไปหาอยู่หากินกันไปหอดใส่มา ไปแต่เช้าหอดค่ำแต่เช้าเท่าสวยโอ้ย ไปเฮ็ดหยังมาบอกมามึงดู
ฟ้าวไปเอาเลขเลยบ่ได้หุงข้าวนึ่งข้าวไว้ให้ฟ้าวย้านบ่ทันหมู่งวดนี้สิบ่ให้สุยดอกงวดนี้รับรอง เป๊ะ เป๊ะ
ไปขูดเลขอีกแล้วไปขูดทั้งใดอีกระบาดเนี่ย ยังขูดน้ำมันเสาเฮือนคนจนว่าอัน จักน้อยเขาสิเอื้อนอัน พอมาจับเด้อ ป้าคักก็เด้อ ได้มายามใดมีแต่สุยกับสุย บ่เคยได้อันโตเต่งๆมาจากเถื่อ อันนี้มือก่อนหวยออกแล้วเนี่ย คันมือหลังหวยออกนักกว่านี้อีก จะด้วยสิได้กิน เกลือแทนข้าวมื้อนี้สิไปไสมาไสคือบ่อันหนึ่งข้าวไว้ เพิ่นมื้อนี้ข้อยกินข้าว สิกินข้าวบ่มีข้าวกินเนี่ย
ฟ้าวย้านบ่ทันหมู่
ทุ่งไร่ทุ่งนาก็บ่ไปเมือง ข้าก็ไปหาอันขูดเอาเลขอยู่นั่น
โอ้ยให้หน้าสาโทเดี๋ยวสิไปดอกก็อยากให้เป็นเศรษฐีนี่ล่ะพี่ก็เลยฟ้าวไปหาเลขมาให้
ได้มาตัวใดล่ะไอ้งวดนี่นะ เป็นตะคืออยู่บ่จะได้เป็นเศรษฐีอยู่บ่
เออรับรองรับรองงวดนี้ล่ะ
เอาเวลาไปหาขุดเลขนะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาเฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าให้มันดีเลยนะ
โอ้ย พี่ก็อยากให้เฮาเป็นเศรษฐีนี่ล่ะ ก็เลยทิมให้หน้าสาโทก่อนจะเข้าเดี๋ยวก็ไปบ่เป็นหยังดอก โอ้ยก็อยากให้เป็นเศรษฐีเนาะอืม
ว่ายังมาเถียงอีก
บ่ได้เถียงเว้าสู่ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยายสวนเด้อยายสวนเด้อ
ฮะอุ้ยหิวข้าวกินข้าวก่อนเนาะอืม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 